สวัสดีนะคะ
อือหือ
ท่านผู้ชมผู้ติดตามวัน
แกบอกว่า no have uh,
นี้เรามาที่
no have uh, Yasodhara not working this
พามาชมวิวทุ่งนานะคะ ที่บ้านศาลา
uh, Surya not working this Silindra not working he live in the only he is uh,
สามัคคี คุณ แม่นะ คะคุณแม่ ทองดาของน้องโยนะคะซึ่งที่นานี้เราเคยมา
take care you know only you know
ถ่ายแล้วเมื่อช่วงที่ว่า เกี่ยวข้าว
but why I give area you but you why you no want
ตอนนี้ เป็นอีกปีหนึ่งนะคะ
No.
อีกปีหนึ่งที่กลับมานะคะ
<laughs> I want teacher you
เป็นช่วงของการ
Yeah.
know
ดำนาแล้วก็พามาชมบรรยากาศนะคะ เรามาจากขอนแก่นแล้วก็ตรงมาที่บ้านสามัคคีเลยนะคะ
คุณมาเอ่อประเทศอินเดีย
สวยมากเลยฝั่งนี้สวยมากนะคะ
สวดมนต์บุทธา
ฝั่งนี้จะมีน้ำแต่ฝั่งนี้ก็จะน้ำน้อยหน่อย
คุณมาจากไหม
แต่ก็
มาคุณมา
โอเค
ว่ายังคะ
ฮะ
เป็นท้อง ทุ่งนาที่ที่ให้ความสวยงามสดชื่นนะคะ
Uh, he, you tell him you go India and puja Buddha.
แล้วแม่ก็จะอยู่นะคะดูแลท้องทุ่งนาได้ดีมากบริบท
อ๋อ ก็คือเขาอยากให้แม่น่ะไปอินเดียไปบูชาพระพุทธเจ้า
Yeah.
ก็
จะไปไหม What you go จะไปไหม My mom go ไหม
ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีนะคะในระดับหนึ่ง
Every, every, every Thai old man is going and puja praying Buddha na.
ก็พามา ชม นะคะ พามาชมท้องทุ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
Is good for luck.
นาที่ บ้านศาลาสามัคคีนะคะ
อ่าฮะ
Yeah.
You take care.
อำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Yeah, I take care.
ที่นาของคุณแม่นะคะมีต้น